สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกๆคน ตอนนี้ผมก็มาเที่ยวมาทำบุญที่วัดเขากะโหลก อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ วัดนี้ผมมาเป็นครั้งแรกยังไม่เคยมาเลย อุโบสถเขาสร้างได้สวยงามมากๆเลยครับ
ของที่จะต้องปรากฏให้เราเห็น อยู่ในใจทุกคนคำพูดก็มาพิจารณาก่อนว่า
บรรยากาศ
เขาพูดให้เรา
เขามาทำบุญที่วัดเขากะโหลก
มีผลไหม
วัดนี้อยู่ใกล้ๆกับหาดเขากะโหลกครับ
หาผลซะก่อน
บรรยากาศดีมากเลยครับวัดนี้
ว่าเราจะอยู่ครองบ้านครองเรือนกัน
มีเสียงพระเทศน์ให้ฟังด้วย
เสร็จแล้วนี่ถ้าไม่มีเงินไม่มีคำ เราไม่เข้าไปหาห้องพระ ไหว้พระสวดร้อนอยู่
ท้าวเวสสุวรรณเขาสร้างได้สวยดี
แต่ถ้าใจเย็นแล้วออกมาหาเลยถ้าใจมีเหตุมีผลแล้วออกมาคุยกันครับ สวดมนต์นี่ก็ดูนาฬิกาอย่างน้อยให้มันได้ชั่วโมงหนึ่ง
เดินขึ้นมา ไหว้พระด้านบน
เพื่อปลูกศรัทธาความเชื่อในธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ที่เราไหว้พระสวดมนต์นี่คือธรรมะนะ จิตของเรา
อุโบสถเขาสร้างได้สวยงามมากครับอุโบสถ
ให้มันได้ให้มันรู้ให้มันเห็นให้มันเป็นสมาธิอยู่ในใจของเรา
ตอนนี้ทางวัดกำลังสร้างอะไรไม่รู้ สร้างศาลาหรือเปล่าไม่รู้เลย
จะให้คนอื่นเข้ามาทำให้ก็ไม่ได้
กำลังสร้างศาลา
จะให้คนอื่นเข้ามาแนะนำคำสอนมันก็บางทีมันก็ไม่สมอารมณ์ของเรา
โบสถ์หลังนี้สวยดี วัดนี้อยู่ติดกับภูเขาเลย เขาเรียกเขากะโหลก
อารมณ์ของเราไม่ต้องการให้คนอื่นมาแนะนำคำสอนตัวเองวาจา สงบใจสงบวาจาแล้วใจมันก็นิ่ง แต่มันก็นิ่ง นิ่งได้เฉพาะเวลา ที่เรานั่งก็จะเองไม่นานก็เดือดขึ้นมาอีกแล้ว ไฟไหม้จะงับโทสะด้วยสติ เหมือนพระพุทธเจ้าเคยไปอบรมอยู่กับ
เดี๋ยวเราไปไหว้พระในโบสถ์นี้ก่อน
เราก็นึกว่าเราภาวนาเป็น มันคิดไปทางขวาก็ดึงมาหาภาพ คิดไปทางซ้ายก็ดึงมาหาภาพ
เดี๋ยวทำบุญค่าน้ำค่าไฟสักหน่อย
พอมันมาจุติเสร็จแล้ว2 เดือนผ่านไป3 เดือนผ่านไป คราวนี้มันก็ไปเรียกจิตตัวนี้ไปทำมา อยู่สาขาเดิม จิตตัวเดิมนี่มันไม่ตายมันตายแต่สังขารเฉยๆคือมันเปลี่ยนถ่ายสังขารเฉยๆจิตตัวเดิมมันไม่ตายตัวไม่ทำก็ไม่ตายตัวเป็นกิเลสเอามือมาผลักเราให้ตก ให้
อันนี้เป็นสระน้ำ
ไปทางขวา พอถัดจากนั้นมาเนี่ยเราก็ตั้งกายให้ตรง
เดี๋ยวพาเดินดู มันจะมีถ้ำอุโบสถ
ให้มันเกิดขึ้น
เห็นเขาเขียนไว้ว่าถ้ำอุโบสถ
ไปได้เราก็น้ อยู่สูดลมเข้าไป สูดลมเข้าไปมันก็รู้ว่าสูดลม
ถ้ำอุโบสถ
ยาว เราหายไหมเลย
อันนี้คือถ้ำอุโบสถ
แต่ตะกี้เนี่ยมันลมมาเนี่ยมันเป็นอะไรมันขึ้นลมมา คราวนี้มันเงียบป่าก็เงียบไปหมดภูเขาก็เงียบไปหมดเสียง
บรรยากาศภายในถ้ำอุโบสถ มืดมากเลยไม่มีไฟ ไม่ไปดีกว่า มันมืดเลยไม่ดีกว่า
ตาโคภควาปัญจวัคคีย์ภิกขุอมันเต สี คราวนี้เมื่อท่านสอนออกมา
อันนี้ทางลง
จิตก็เป็นปุถุชนธรรมดา
ทางขึ้นไปถ้ำอุโบสถเมื่อกี้นี้
กายก็เป็นปุถุชนธรรมดา นี่ท่านบอกว่าเมื่อจิตมันแก้วสว่างไสวอยู่ในใจ
<coughs> สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ
เท่ากับมือของเรานี่แหละ
ขอบคุณที่ดูคลิปวิดีโอนี้จนจบ
ดวงแก้ว ดวงแก้วตัวนี้ก็คือดวงจิตของเรานั่นแหละ
ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดติดตาม
ไม่ใช่อื่น
บ่าวเชษฐ์กินเที่ยวตลอนทัวร์ให้ด้วยนะครับ
แต่ถ้าเรา มองไม่ลึกซึ้ง อย่าส่งจิตออกจากนอกกายเห็นจิตตัวเอง
ขอบคุณมากๆ
ให้มันเห็นใจตัวเองให้เห็นความคิดของ